สวัสดีครับ วันนี้ร้านอรุ่งเรืองพาณิชย์นะครับ ก็จะพามาดู เครื่องขัดขาวนะครับ ยันมารุ่น KS 2002 นะครับ ตัวนี้ใช้ไฟฟ้า 200 โวลต์นะครับ 3 เฟสนะครับ ของญี่ปุ่นนะครับ อันนี้เราก็แปลงไฟผ่านอินเวอร์เตอร์เหมือนกันนะครับ ก็เสียบไฟ 220 โวลต์บ้านเราได้เลยนะครับ ตัวนี้คือเรานำเข้ากล้องนะครับ ที่กระเทาะเปลือกออกมาแล้วนะครับ จะเป็นลักษณะนี้คือก่อนกระเทาะ นะครับ แล้วก็ นำมาลงที่ เทบนถาดรับด้านบนนะครับ แล้วก็ปรับ โวลุ่มนะครับ ตามความเหมาะสมนะครับ ก็ดูว่าจะให้เปอร์เซ็นต์ข้าวมันหัก แล้วก็ดูความขาวที่เราต้องการนะครับ ข้าวนะครับข้าวที่นั่น เดี๋ยวลองเปรียบเทียบนะครับ ระหว่างข้าวที่กระเทาะแล้วกับยังไม่กระเทาะนะครับ เนี่ยครับ อันนี้คือยังไม่กระเทาะนะครับ กระเทาะแล้ว ขัดแล้ว ตัวนี้จะเป็นรุ่นเล็กนะครับรุ่นเล็กตัวหนึ่งเป็นรุ่นใหญ่ สนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ